สวัสดีครับ นี่ หมด
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารักสุขุสุขคนเด้อจ้า
สวัสดีครับ วันนี้เป็น เห็นเห็ดแข้งตอนตัดยางเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเพิ่นเล็ด
โอ้
พาพี่น้องมาเก็บไป มกครับ
ยุงกระหลาย
เก็บไปมก
หมก หมกใส่ใคร
เพิ่นเห็นเพิ่นเห็นว่าดอกมันใหญ่ว่าซั่น
พี่น้อง รู้จักปะจ๊ะเห็ดแคงพี่น้อง ที่บ้านพี่น้องเอิญอย่างน้อ
บ้านบ้านเฮาบ่มีดอกพี่น้อง
บ่มีเนาะ
มีแต่อยู่ภาคใต้ครับ
อันนี้คือมันขึ้นมาต่ออย่างไงเนาะ
ขึ้นน้ำไอ้ยาต้นยางที่มันหักนะครับ
ต้นอย่างที่มัน ตาย
คนใต้เอาไปเก็บไปขายเลยพี่น้อง
แซ่บเด้พี่น้อง
หมกใส่ไข่
มกใส่ไข่ตำพริกตะไคร้ ใส่ต้นหอมใส่ผัก คุณตู้ผักนางตู้ ใส่ไข่แล้วก็มกใบตองโอ้ยย่างถ่านพี่น้องวันนี้แซ่บ อืมเบิ่งลุง ดีเลยเด้อ
ยุงก็มีตัวใหญ่พี่น้อง
กัดดากกัดอันนั้นหมดแล้ว ดอกใหญ่ดีอยู่ดิ
ยุงกับโอ้ยมันเป็นยุงหรอก
ฝนตกใส่เพิ่นก็เลยขึ้นพี่น้อง
โคตรยุง
ถ้าว่า แดดเนี่ยเพิ่นกะสิเพิ่นกะสิแห้งแห้งค่าตัวนี่ล่ะจ้ะแล้วก็ฝนตกใส่อีกเพิ่นก็ขึ้นอีก
คนใต้เห็นบ่ได้เด้พี่น้องน้อยหลายก็เจ้าเก็บเอาหมดก็จะว่ามันแซ่บว่าซั่น
เพิ่นเอาไปเพิ่นกับมกคือกันเพิ่นแต่ว่าเพิ่นมกใส่ พริกแกงแกงคั่วแกงคั่วอัน
ก็เฮ็ดกับข้าวใต้หั่นล่ะ
ไต
เฮ็ดนะ กิน
เป็นเกียด ยุงลายล่ะ
หลายเนาะ
เก็บยามมื้อเช้านี่ล่ะพี่น้องแดดมาจากน้อยเพิ่นก็แห้งหั่นนะก็เลยต้องเก็บยามมื้อเช้า คักขนาดพี่น้องสุดขอนเลย
โทษเด้อพี่น้องกับมันแน่กระเป๋าอยู่
มีดอกบางใหญ่ ดึงเอาแบบนี้เลย
โอ้ได้หมกหนึ่งอยู่ดอกพี่น้องอิ่มอยู่
โอ้เต็มขอนมามาเลยอันนี้มันยังน้อยเนาะให้พี่น้องเบิ่ง
ไป อันนี้มันน้อยปล่อยไว้ก่อน อันนี้มันยังน้อยเก็บบ่ได้ครับนี่ มันยังน้อยอยู่ ไป เอาผม
ทางนี้นะขาว ทางนี้ดอกขาว
เห็นว่าพี่น้องบนดอกอย่างเงี้ย
ดอกบางใหญ่
หมกใส่ไปตองหอม
เห็ดแครง
โอ้ยยุงก็หลาย
เห็ดครองแครง
ใส่ไปใส่มาอยู่กองพี่น้องยุงมันหลายบ่ตีก็บ่ได้มันคัน
อันนั้นเนาะ คือ นี่
มันอ่อนอยู่แน่พี่น้อง
อ่อน สุดขอน
พี่อันนี้เห็นน้ำพี่น้องนี่ สุดขอนเลย แม่นบ้านเฮากัน แม่นบ้านเฮากันมันเกิดจังซี่ก็มีแต่เห็ดกระด้างแล้วพี่น้องเนาะ
เห็ดกระด้าง
เห็ดกระด้างที่เฮาไปสุบนะครับที่ว่าเอาดอกแห้งมันก็ได้
บ้าน บ้านอ้ายเอิ้นเห็ดกระด้างเนาะบ้านน้องเอิ้นเห็ดบด
ตอนน้อยๆตอนเห็ดกระด้างมันออกนะครับเห็ดบดนี่แหละ โอ้ยปานควันสิบินพี่น้องไอ้บ้านเด้อ
โอ้ย
ก็อีพ่ออีแม่ผมเราหูจักเนาะว่าหม่องใดมันเคยออกเราไปเอาอยู่น้ำต่อไม่แห้ง ไปพ่อช่วงมันอ่อนอ่ะปานควันบินหมดแล้ว บ่ได้กลับบ้านโดนแล้วผมก็ได้
ถ่ายเฮ็ดเนี่ยถ่ายถึงคนนี่ ป๊าดยุงยุงยุงพี่น้อง
ได้ยินเสียงยุงหมด แตกลืม
ใส่ไข่นี่อร่อยมากเลยนะคะ
โอ้ย ยุงหลาย
เต็มกระตู
ได้ยินเสียงยุงบ่พี่น้อง
อันนี้เห็ดอันนี้
เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนู เห็ดกระตัน เห็ดกระตัน เอ้ยย่าเบิ่งยุง
เห็นบ่ครับปุ่น
ตี นั่นตายบ่ ไปไปเบิ่งขอนน้ำปะ
คนครับ
พี่เท่า
ก็บ่ได้ไปหาไก่หานั่นหรอก
พี่เท่าเห็ดอันนี้เห็ดกับเห็ดหูหนู กำลังงามเลย พี่ อืมขึ้นเต็มเลย แต่ว่าดอก อยากน้อยๆนี่ เลือกเอา
เก็บอยู่ในสวนนี่แหละครับอุ้ย
นี่ ดอกพอดีอ่อนๆเลย อืม
โอ้ย พ่ออีเมียอยู่ พี่น้องเห็นบ่เห็ดหูหนูพุ่นนะ เก็บเก็บไปต้มจืดพี่น้องต้มจืดสดกินกับข้าวเหนียว ต้มจืดบ่ใส่หมูก็ได้เด้พี่น้องขอแค่มีผัก สดผมก็ กินแต่ผัก ไอ้เรื่องหมูเรื่อง กุ้ง กุ้งหมึกมันใส่บ่ปานใด ผักส่วนมากผมได้กินแต่ผักหลาย เน้นผัก เห็ดหูหนูนี่นะยำกึดๆดีดี
แล้วก็เมียแล้วก็ว่าเมียเลี้ยงว่าดี กินแต่ผัก
อ๋อพี่น้องอีกอันนึงอ่ะ เดี๋ยวนะครับ พี่ ว้ายเพราะมันมันสิ ได้ต้มจืดมันมาพี่น้อง เอ๊ะ
มันเปื่อยมันจะเปื่อยแล้ว
แล้วก็ก็ไอ้แรกที่ผมได้พี่น้องเบิ่งน่ะ ผมว่าได้ ได้ต้มจืดถ้วยบักใหญ่กว่านี้เนาะ งามงาม
เนาะขอนน้อยๆ แต่ว่า หลายอยู่จ้ะนี่ นี่ นี่พี่น้อง ก็สิถ่าย เบิ่งก่อน สุดเลยจ้ะพี่น้องสุดขอนเลย ดอกใหญ่อยู่เด้จ้ะ นี่ เลือกเอา เดี๋ยวก้อยเก็บกันนะจ๊ะเนาะ ตากล้องบ่มานำเด้อจ้ะ ตากล้องเฮ็ดอย่าง เก็บอย่างแล้วผสมอย่างเพื่อนผสมอย่าง คนนี้เมื่อคืนนี้ก้อยบ่เห็นพี่น้อง ดอกน้อยหลายก้อยก็บ่เอานะจ๊ะเนาะ นี่พี่น้อง มื้อนี้ก้อยสิมกสู่พี่น้องกิน โอ้โอ้กองล้มกองล้ม นี่พี่น้อง เห็ดแครง นี่มันยังน้อยอยู่จ้ะ เลือกเอาแต่ดอกง่ายๆ ดอกน้อยก็ปล่อยไว้ ให้เพิ่นใหญ่นะจ๊ะ อืม งาม คันดอกใหญ่ๆคือสิงามค่ะพี่น้อง ถึกฝน นี่จ้ะ บัดนี้ก็จะไปเด็ดอันนี้ออกเลยพี่น้อง เด็ดขาเด็ดตีนเพิ่นออก หมกแซ่บๆเลย หมกอร่อยอร่อยเลย ฝากกดไลค์กด ติดตาม เป็นกำลังใจให้ก้อยในเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดหยังก็ได้ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะ มีหยังก็คอมเมนต์บอกได้จ้า นี่ หลายๆนี่จ้าพี่น้องเห็ดแครง ที่ก้อยเก็บมาก้อยกะเอามา เด็ดขาเด็ดตีนมันออกแล้วก็ล้างน้ำ สะอาดได้จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีขั้นตอนการมกของก้อยเลยเนาะพี่น้อง ก้อย มก สู่พี่น้องกินก่อนแซ่บๆบ่ ก้อยสิใส่พริกนะจ๊ะ บ่าวพงว่าเอาเผ็ดๆเลย ใส่พริก ก้อยสิหมกใส่ไข่เด้อพี่น้อง ใส่ตะไคร้จ้ะ สูตรกันยังอยู่ในสูตรขี้ยางอยู่เด้อพี่น้อง เฮ็ดยางยังบ่แล้วจ้ะ ตำเครื่องก่อนเนาะจ้ะ ตำพริกกับตะไคร้ เดี๋ยวก้อยขอตำไปเรื่อยๆนะจ้า นี่ พริกกับ ตะไคร้ก้อยก็ตำ ละเอียดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องตำแรกแล้ว บัดนี้ก้อยก็ สิ ตีไข่ก่อน โซดา ก็สิใส่จักสองหน่วยจ้ะพี่น้อง ใส่ไข่จักสองหน่วย ใส่ผงผงชูรส ใส่น้ำปลาร้าจ้า กะเอาเลยนะจ๊ะ เอาเครื่องที่เราโขลกลงไปเลยพริกกับตะไคร้ ตีก่อน ตีไข่ให้แตก อืม ตีไข่ให้แตกแล้วก็ ใส่เห็ดของเราลงไปเลยค่ะ ใส่เห็ดลงไป ใส่ ใส่ต้นหอมพี่น้องซอยต้นหอมลงไป แล้วก็ ใส่ผัก ใส่ผักนางตู้ ใส่ผักนางตู้ลงไป คนให้เข้ากันจ้ะ คนให้เครื่องเข้ากันนะจ๊ะ ตาแซ่บป่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวค่อยมกเลยนะจ๊ะเนาะ ดูวิธีการหมกกันเลย นี่ใบตอง โอ้ยอ่ะ ใส่เป็นหางตองเลยจ้ะ ขอซ่อนคุกไว้ก่อน เห็นบ่พี่น้อง ก็จะเฮ็ดหมกเดียวไปเลย อืม แซ่บบ่พี่น้อง นี่ก็สิเฮ็ดหมกเดียวไปเลยเด้อจ้ะ
เจ้าบอกให้อะไร เจ้าภาพน้องมาทางล่าง น้องย่างเรา
ย่านน้ำมันเหี่ยพี่น้อง แครงของเรา ไม่ชัดเลย นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ กี่ไลค์ขนาดพี่น้อง ไปตั้งไฟเลยนะจ้า นี่จ้าพี่น้อง ดังไฟ
เอาไฟแช็กที่ใส่
ค้างไฟไว้เลย บัดนี้ก็ รอเบิ่ง มาทาเบิ่งตอนซุกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวตอนซุกเดี๋ยวก้อยสิแกะให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ นี่พี่น้อง หมกเห็ด เดี๋ยวก้อย ทำพิธีแกะเบิ่งก่อนนะพี่น้อง ซุกไป อืม ว้าวหอมหอมหอมพี่น้องอืม สุกแล้ว อืม พี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่ น่ากินไหมคะ ก้อย เดี๋ยวก็เอาใส่จานก่อนนะจ๊ะ โอ้ใส่ทางใบตองเลย ใบตองก็ห่อสองชั้น นี่ ว้าวพี่น้อง นี่จ้า น่ากินวะจ้าอุ้ยหอมขนาดพี่น้อง มาชิมมาชิมมาชิมก่อนจ้า เดี๋ยวเด้อพี่น้องก็ขอตั้งกล้องก่อน จ้า พันพื้อล่ะพี่ นี่จ้าพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆเลย ก็กันยังบ่ได้อาบน้ำเพิ่งแล้วอย่าง นี่ ยายมาซิมานี่ให้น้องงู นี่บ่าวพงมาเดี๋ยวพี่น้องก็จะให้ โอ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยจ้ะ ให้บ่าวพงซิม มาซิมให้พี่น้องเบิ่งดู อืม โอ้ยพี่น้อง หืม ไข่ อร่อยค่ะ หอม เห็นไหม
อืม
บอกพี่น้อง เพิ่นเก็บ มานั่งพี่
ฮ้อนฮ้อน แซ่บครับ เอ้ยฮ้อน ผมยังไม่ได้อาบน้ำอยู่
ก้อยก็ยังไม่ได้อาบน้ำอยู่พี่น้อง เดี๋ยวซิมคำนี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำมากิน โอ้ยฮ้อนฮ้อน
แซ่บ
พี่น้องมันฮ้อนไหม อืมหิวข้าวขึ้นมาห่วยๆแล้วบัดนี้
พี่น้องจ้า
อาบน้ำคนมากิน
เอาเอาเดี๋ยวคำนี้ก่อน อู้ นี่จ้ะ
บ่มีลูกโดดบ่
ก็ลืมใส่ อืม
ลูกโดดกับบ่ใส่เนาะ
แซ่บเนาะ หอม อืมพี่น้อง เอาละจ้า สำหรับคลิปนี้ก้อยกสิได้ลาไปก่อนนะจ้ามาเก็บเห็ดแครงแล้วก็มาหมกให้พี่น้อง สู่พี่น้องกินนะจ๊ะเนาะ ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมยังไม่ได้อาบน้ำอยู่
นี่
แต่แซ่บครับครับ
ไอ้แขกของเรา
ให้พี่น้องได้กินบ่
<laughs> ไล่กินให้พี่น้อง
ได้กินให้พี่น้อง